ที่ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลทับมานะครับนายฉัตรแก่กล้านะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลทับมาเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างทักษะความปลอดภัยของเด็กนักเรียนปฐมวัยโรงเรียนอนุบาลทับมาประจำปีงบประมาณ 2515 ซึ่งจัดขึ้นโดยกองการการศึกษาเทศบาลตำบลทับมาซึ่งก็มีผู้ปกครองนะครับเด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลทับมาและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทับมา 62 คนเข้ารับการฝึกอบรมและฝึกปฏิบัติมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระยองมาให้ความรู้ความเข้าใจจากการเอาตัวรอดก็จะมีการสาธิตนะครับจากเหตุการณ์ที่เด็กติดในรถเหตุการณ์เด็กจมน้ำนะครับเหตุการณ์ไฟช็อตแล้วก็ไฟไหม้โดยให้นักเรียนนั้นได้ฝึกปฏิบัติจริงด้วยทั้งนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ปกครองครูนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในแนวทางการป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับนักเรียนตลอดจนเพื่อให้เด็กนักเรียนนั้นเข้าใจขั้นตอนและวิธีการเสริมสร้างทักษะความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับตนเองและฝึกปฏิบัติจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงทุกเหตุการณ์เพื่อให้สามารถเอาตัวรอดหากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาจริงครับ
อืม